สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราครับทีมงานทัตพลซาวด์ครับผม กับงานคริสต์มาสอำเภอชนแดนครับผม วันนี้เราลงระบบเวทีแสงสีเสียง ให้กับทีมงานวราธรออแกไนครับหรือวราธรซาวด์แอนด์คอนเสิร์ตครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมระบบแสงสีเสียงครับว่าเราใช้อะไรกันบ้างครับผม เริ่มจากตู้ sub ครับเป็นเทอร์โบจากช่างน็อตครับผม ดอกเป็นของอมอ้อมครับ สิบแปด นิ้วครับ ส่วนสำหรับ mid high ครับ เอส พี เอ็ม ครับรุ่น เอส วี สิบสอง เอ็ม ทู ครับผม แขวนข้างละ แปด เซตครับ sub ข้างละ สิบสอง เซตครับผม นี่ครับ เราจะพาเดินชมรอบๆครับผม ด้านหน้าเวทีครับ เราจะมี front fill เก็บ สอง ใบครับผม เป็นของ เอส พี เอ็ม เหมือนกันครับ รุ่น เอส ที สิบห้า ครับผม สอง ใบครับ ทำ delay เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ด้านนี้อีกหนึ่งใบครับ นี่ก็จะมีการจับของขวัญครับผม วันคริสต์มาสครับอำเภอชนแดน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ เราจะพาชมครับ ดูด้านหลังครับ วายสายเรียบร้อยครับผม นี่ ดูเสียงกลางครับ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับ ข้างละแปดใบครับผม ระบบสายระเบียบเรียบร้อยครับ ทำ predict แล้วเรียบร้อยครับผม นี่ระบบขุมพลังเสียงครับ ระบบไฟจากอาร์ตไลท์ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านหลังเวทีครับ ส่วนชุดด้านหลังเวทีครับ ก็จะเป็นพวก controller mixer ครับผม นี่ครับ ไมค์ลอยจาก Sound Vision ครับผม แล้วก็ controller ครับจาก ที ดี เค แล้วก็ ดี บี เอ็กซ์ ครับผม ใช้ สอง ตัวครับ ตัวหนึ่งทำ sub ตัวหนึ่งทำ mid high ครับผม stage box ครับ Midas ดี แอล สามสิบสอง ครับผม mix ก็จะเป็นรุ่น Midas ครับ เอ็ม สามสิบสอง อาร์ ไอ ครับผม เนี่ยคุมไว้ครับ ฝุ่นเยอะครับ ต้องคุมไว้ครับ เรา run ระบบกันตั้งแต่ สี่โมงเย็นครับ นี่เราจะพาชม power ครับ นี่แล้วก็จะมีตู้โหลด แล้วก็นี่ ที ดี เค ที ดี สิบสาม ครับ mid high ครับ แล้วก็ Honic Pro สิบห้า ครับ ขับ sub ครับ ข้างละ สาม แท่นครับ ระบบของเราจะเป็นสี่โอห์มทั้งหมดชมกันด้านบนเวทีครับผม
เดี๋ยวเราพามา
นี่วันนี้มีปูย่าเทียมด้วยครับ โต๊ะจีนประมาณร้อยกว่าโต๊ะครับวันนี้ครับ นี่นักดนตรีก็ sound check กันเรียบร้อยแล้วครับ กองจาก ซี เอ็ม ซี ครับ นี่เริ่มเลื่อมเลยครับ คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักครับผม ที่อำเภอชนแดนครับ ตอนนี้นักดนตรี sound check เสร็จแล้วก็ลงไปพักผ่อนครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ด้านบนเวทีก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มีฟอนต์หน้าคู่หนึ่งครับ เป็นตู้ เอส พี เอ็ม ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับ ตอนที่เล่นกัน จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ
อยู่ในใจ คริสต์มาสปีนี้ที่ได้มา องค์พระวิญญาณสถิต ร่วมกับองค์พระคริสต์เปลี่ยนชีวิต กับพระคริสต์ร่วมใจ เพราะพระองค์